เขินกันเองแล้วหนึ่งกลุ่มบนเวทีน่ารักมาก เอาอย่างนี้ มาถามถึงเส้นทางการแสดงของน้องๆหน่อยดีกว่านะคะ เพราะว่าเอาจริงๆวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมาก มีแฟนคลับเยอะมากจริงๆ เดี๋ยวให้NuNew เป็นตัวแทนนะคะ ให้NuNewกับซีเป็นตัวแทนแล้วกันว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเราต้องผ่านอะไรกันมาบ้างคะ
ก็ก่อนอื่นเลยเราก็ขอขอบคุณเพลงนะครับจากแพทริกอนันดานะครับผม
ได้ค่ะ
ใช่
พี่แพทริกอนันดาจากค่าย Dump Recording นะครับภายใต้บริษัท Warner Music Thailand นะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
อ่า คนไกลเนาะโอเค
ครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่อิงค์วรันธรด้วยนะครับจาก Box Music ครับ ครับ
เย้
ครับแล้วก็ขอขอบคุณเพลงเอาปากกามาวงจากคุณเบลวลิศลาจากค่ายโฮมรันมิวสิกด้วยนะครับ
เย้ เพลงดังๆทุกเพลงเลยเนาะวันนี้เอามาโชว์ให้แฟนๆได้ดูกันนะคะ เอาล่ะ กลับมาที่คำถามโอ้ท่าเธอแบบแรงมากฉันชอบ กลับมาที่คำถามของเราดีกว่า ให้ซีกับNuNewเป็นตัวแทนนะคะ ในการเล่าให้ฟังหน่อยว่ากว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ ที่มีแฟนคลับมีผลงานการแสดงเนี่ยเราต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง ใครก่อนดี เดี๋ยวให้ตกลงกันก่อนไม่เป็นไร
ผมก่อนก็ได้ครับ ครับตื่นเต้นเหมือนกันครับเนี่ย ครับก็สำหรับตัวผมนะครับกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ก็ผ่านอะไรมา ก็พอสมควรเหมือนกันครับอย่างโปรเจกต์แรกที่ผม แบบกำลังจะเข้าร่วมแล้วมันเข้าร่วมไปแล้วล่ะครับแต่ว่าเกิดล่มกลางทางมากกว่าก็ตอนนั้นก็ fail มากๆเลยครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มาอยู่บ้านดูมันดิ
อืม ค่ะ อ่า
นี้ได้เจอทุกๆคน ก็ รู้สึกว่า รู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็พวกเราก็จะสู้กันต่อไปเรื่อยๆเลยครับ
น่ารักมาก แสดงว่าถึงแม้ว่าความฝันแรกจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ว่าจะมีโอกาสเข้ามาตลอดเนาะ ขอแค่เราอย่าหยุดฝันเท่านั้นเอง
ใช่
ก็ทำให้ได้มาเจอกับทุกคนที่นี่เนาะ ต่อเลยอีกหนึ่งหนุ่มของเราเป็นยังไงบ้างคะเส้นทางของเรา
ครับ ก็เราก็เคยแบบว่าแคสโฆษณาประกวดเดินแบบอะไรมาหลายเวทีเนี่ยก็มีโอกาสได้ทำดูมันดิแล้วก็เจอพี่ออฟได้ทำซีรีส์มาก็ โหยหลายปีเหมือนกันครับผม
อื
ก่อนจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณเพื่อนดูมันดิที่เป็นครอบครัวของผมเองแล้วก็แฟนคลับดูมันดิแล้วก็นิ่งเฮียทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะก็ขอบคุณมากที่
ม
support เราที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราแล้วก็เป็นหนึ่งกำลังใจที่สำคัญให้เราในการทำงานต่อไป ใช่แล้วก็ขอบคุณ
อืม
นี่เลยนักแสดงทุกคนเลยตรงนี้นะครับที่ผ่านเรื่องนิ่งเฮียมาด้วยกันรู้สึกดีใจมากโดยเฉพาะNuNewนะครับผมที่เป็น
ค่ะ
partner แล้วก็ เป็นความสบายใจให้เราแบบว่าตลอดระยะเวลามาที่รู้จักกันมาปีกว่าๆแล้ว แล้วก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกันเยอะมาก
ณจุดนี้แฟนคลับฟินมากเวอร์
วันนี้จะไม่ร้องไห้ครับ
นี่เปิดช่องให้ไม่ได้เลยนะครับสองคนนี้นี่เปิดช่องให้ไม่ได้ต้องมีแบบสักหน่อยใช่
ไม่ได้เลย
<laughs> ขอถามคุณแม็กซ์หน่อยแล้วกันครับ คุณรู้ไหมครับคุณแม็กซ์คนนี้พาผมเข้าดูมันดินะครับ
อ๋อ
เฮ้ย
ยังไงเล่าหน่อยไหม
อะไรนะครับ
เล่าให้ฟังหน่อยยังไง
ก็ผมเห็นซีนะครับเขาแบบว่าคือผมก็สนิทกับซีอยู่แล้วแล้วก็เห็นซีก็คือ แบบ หน้าตาก็คือก็ไล่ผมอะฮะผมก็เลยแบบว่า ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น เราเล่นนะผมเห็นศักยภาพของซีนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะชวนเข้ามาอยู่ในดูมันดีด้วยกันก็เลยลองชวนดูตอนแรกๆนี่ก็ เหมือนจะลังเลนะครับผมก็เลยบอกเอ้ยมาลองดูก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
ก็เพื่อนๆเกือบไล่ออก แต่ก็ฝึกกันมาแบบเยอะมาก
<laughs> ก็เลย ใช่ครับ
ฝึกกันมา
ครับก็เลยอยู่ด้วยกันมานานมากครับ
ใช่
ดีเลยนะคะเอาเป็นว่าอยากถามความรู้สึกของแต่ละคนเลยนะวันนี้ได้มาร่วมงาน PreawTalk 2022 กับเรา The Fight Club รู้สึกยังไงกันบ้างคะ เอาใครกันดี
ก็รู้สึกยังไงใช่ไหมครับรู้สึก
ใช่ค่ะ
รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกดีฮะที่มีเวทีแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็อยากฝากให้น้องๆหรือว่าใครๆก็แล้วแต่สู้ๆนะครับถึงแม้ที่อาจจะเป็น วิกฤตอะไรก็ต้องอยากให้ทุกคนสู้ๆนะครับไม่ว่าจะเรื่องใดเรื่องหนึ่งถ้าทุกคนกำลังท้อก็อยากให้
ค่ะ
พวกผมเป็นกำลังใจให้ครับทั้งซีรีส์นิ่งเฮียนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังท้ออยู่ตอนนี้นะครับขอบคุณครับ
น่ารัก แน่นอนนะคะว่าวันนี้เนี่ยงานของเราก็คือจะมีการบริจาคได้ด้วยนะคะแล้วก็ส่วนนี้เนี่ยเราจะเอาไปช่วยน้องๆเนาะที่แบบอาจจะเรียนดีมากๆแต่ว่าขาดโอกาสจริงๆนะคะซึ่งวันนี้น่ารักมากๆแฟนคลับร่วมบริจาคกับเราด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณพี่แหม่มนะคะแล้วก็แฟนคลับทุกคนด้วยนะคะของบ้านซีแล้วก็นูนิวที่ช่วยบริจาคถึง 30,000 บาทด้วยกันขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆเนาะสุดท้ายนี้อยากให้ฝากซีรีส์แล้วก็ผลงานของทุกคนไว้หน่อยค่ะ
ครับก็ ติวเตอร์พูดก่อนละกัน
ติวเตอร์พูดเลย
ให้ติวเตอร์พูด
พูดก่อน
ได้
ครับผมก็อยากจะฝากซีรีส์นิ่งเฮียนะครับ ก็จะ on air วันนี้แล้วเป็น EP แรกนะครับ ก็ ทางช่องทางช่อง Workpoint
ใช่เวิร์คพอยท์ช่อง
เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับ
สี่ทุ่มครึ่งครับ ใช่
ย้อนหลังทางช่อง YouTube มันดีChannel
ครับ
นะครับ
มา ก็วันนี้นะครับผมมาซีรีส์ EP 1แล้วนะครับทาง Workpoint นะครับ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ
ใช่ครับ ใครดู4 ทุ่มครึ่งไม่ทันก็อย่าลืมเข้าไปดู rerun ที่ YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับผม บอกเลยว่าความชัดระดับ 4K ด้วยนะครับผม ห้ามพลาดเลยนะครับ
น่ารักมากๆ เอาเป็นว่างานวันนี้ของเราสนุกสนานมากๆเลยทีเดียวนะคะ ขอบคุณน้องๆทั้ง 6 คนมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณค่ะอย่าลืมดูซีรีส์กันคืนนี้นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะคะ เดี๋ยวยังไงวันนี้นิชาขอบคุณทุกคนมากๆเลยจะให้น้องๆอยู่บนเวทีนี้แหละ อยู่เป็นเพื่อนพี่ก่อนได้ไหมคะ อยู่เป็นเพื่อนพี่ปิดเวทีแป๊บหนึ่งเนาะ จะได้ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปกันด้วยนะคะยังไงวันนี้งานวันนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าขาดผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนเรา เริ่มด้วยสถานที่จัดงานกันก่อนเลยนะคะ ขอบคุณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ขอเสียงปรบมือดังๆหนึ่งทีได้ไหมคะ ขอบคุณเซ็นทรัลเวิลด์ด้วยนะคะ ขอบคุณอิชิตันน้ำด่างค่ะ เมืองไทยประกันภัย AIS 5G Happy Made Iceland Spring นะคะ ขอบคุณโรสโกค่ะ ขอบคุณ r i v e r m e d Thailand ขอบคุณ DV8 นะคะ ขอบคุณธีราทรคลินิกค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมี The New You นะคะ ขอบคุณโกโกโรโตเกียว ขอบคุณ Beauty Dental Clinic ขอบคุณสมบูรณ์โภชนาด้วยนะคะ แต่แน่นอนนะคะว่างาน PreawTalk 2022 The Fight Club ของเรา ไม่ได้จบแค่วันนี้นะคะ พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันเต็มๆเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวดีๆ จากทั้งนักธุรกิจ ศิลปิน แล้วก็คนดังอีกมากมายเลยนะคะ ที่จะมาแชร์ประสบการณ์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคน วันนี้หมดหน้าที่ของดิฉันทิชาพัชรวรรณแล้วขอบคุณทุกคนมากๆ ลาไปพร้อมกับน้องๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ